มา วันนี้เป็นจุ่มอะไรจุ่ม10นะใครจะเล่นจุ่ม10นะส่งรายชื่อมาเลยนะครับ มารอก่อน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  refresh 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 ก่อน เฮ้ยโปรแกรมอินเทอร์เน็ตก็บอดี รีบรีบรีบวันนี้รีบด่วนเลยรีบด่วนเลย แต่ที่มาขึ้นแล้วมาขึ้นแล้วรอก่อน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  รอนิดหนึ่งรอนิดหนึ่งรอนิดหนึ่งนะทำอะไรรอไปก่อน จุ่ม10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 หมุนได้ยังอ่ะยังไม่หมุนเลยเมาแต่มัวแต่ฝอย บ่ายๆมานี่เริ่มแดดแดดแล้วครับเดี๋ยวเย็นๆเริ่มฝน อ่ะมาแล้ว โอ้ย มาพี่นกจุ่มเลยพี่นก จุ่มเลย อารมณ์เสียจุ่มเลยมาเร็วจุ่มเลยเดี๋ยวนี้ จดชื่อแล้วนะ จดชื่อแล้วนะมาจุ่มเลย มา จุ่ม9คนที่ส่งมาแล้วจุ่ม9คนที่ส่งมามีพี่กล้วยส่งมาแล้วนะครับ ฝนส่งมาแล้วพี่นอมส่งมายังไม่รู้เดี๋ยวต้องไปตามก่อน ตามติดชีวิตครูใช่ไหม จุ่ม10มาเลยจุ่ม10มาจุ่ม10จดละ จุ่ม10พี่นก พี่พา ฝน อ้อ นั่น ใช่ไหม ครูจดไปก่อนแล้วนะ ครูจดไปก่อนแล้วนะพี่นกพี่ฟ้าพี่ฟ้าวะพี่พาฝนอ้อ ใช่ไหมมีใครอีกบ้างวะ ใช่ไหมเธอคิดว่าเขาจะเล่นไหม นะครับ อ้อเล่นไหมฉันเล่นอีกไหม โอ้ได้สิฉันจดไปละ ฉันจดไปละฉันจดชื่อเธอไปละ มีใครอีกไหมมีใครอีกไหม ฉันจะจดหมดแล้วนะฉันจะจดหมดละ พี่หนึ่งบอกว่าเมื่อเช้าฉันแอบได้ยินว่ะ แอบได้ยินบอกว่า พี่หนึ่งบอกว่าให้แม่เล่นด้วย พี่นอมด้วยใช่ไหมจัดไปโอเคได้พี่นอมบอกว่า ให้เอาชื่อแม่ไปด้วยเพราะว่าไงรู้ไหมบอกว่าคนเกษียณอยู่บ้านจะได้มีกิจกรรมทำวะ อัพทูอยู่จัดไปสิจัดไปสิเพื่อน ยะขวัญสวัสดีครับทั้งฝนทั้งฝน ลมฟ้าฝนเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวโอเคโอเคโอเคนะ up to you โอเคฉันจัดเธอเลยนะครับพี่นอม พี่นอม5พี่นอม6แม่ตุ๊ก7อารยาด้วยป่ะแก เอาอารยาด้วยไหม คิดว่าอารยาน่าจะมา7คนแล้วนะพี่กล้วยจะมาป่ะวะแก แม่ตุ๊กชอบ พี่กล้วยจะมาป่ะวะเธอพี่กล้วยไม่มาพี่กล้วยถ้าจะหลับ วันนี้พี่กล้วยไม่มานะครับ พี่จิตด้วยใช่ไหม พี่จิตด้วยป่ะ พี่พาไปแท็กพี่จิตแต่พี่จิตไม่มา เอาละบอก เอาละบอก เอาละเนาะเอาละบอกพอละบอก พี่สู้สวัสดีเจ้า พี่จิตตัวกะเอาพี่จิตตัวเนาะอ่ะ8 8อ่ะพี่จิตก็ได้อ่ะ พี่จิตลำปางเนาะบ่เห็นแกเมินแล้วนะ จับยัดใส่ไปเลยครูในไล่ เอา ล่ะ10คนพวกกะเอาคนในไล่จับใส่เลยเนาะ ปีผาปีนกไอ้อ้อไอ้ฝนมาละมาละคนในไร่นี้ใครอยู่ในไร่นี้จะจับใส่หมดละ ยาขวัญยาขวัญอ่ะเก้ายาขวัญ ยาขวัญนั่น คนอยู่ในไลฟ์นี้จับใส่ยาขวัญเนาะเอาละซูนะครับปีนกบอกว่าพายุในไลฟ์นี้ จับใส่หมดเอาละ เอา อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวถ้าสัญญาณดีแน่ เอาละพายุในไลฟ์นี้ใครทักครูมานี่ครูจับใส่หมดแล้วนะ ปีนกปีผาไอ้ฝนไอ้อ้อปีน้อมแม่ตุ๊กอารยาปีจิตยาขวัญ นะครับ สัญญาณบ่หมุน โอ้ หมุนก็ สัญญาณดีก่อนอ่ะ สัญญาณบ่หมุน โอเคกะ ปี้จิตมา หันก่อ เล่นนักม่วนดี ปี้จิตเล่นเลย ตั๋วน่ะ เล่นเลย วันนี้ตั๋วส่งจุ่มของตั๋วตวยนะ ปี้จิต จุ่มตั๋วกับไอ้หยังก็ ชุดโฮมเธียเตอร์ของตั๋วนี่นะ ตวยไปส่วนน่ะ ปี้ออน เอาละ มา ปี้ออนมา สู มา เอาละ ปี้ออน 10 ปี้ออน นั่น 10 คนละ ปี้ออน มาแหม เข้าใจ๋มา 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 ปี้จิตมาแล้ว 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 มาละ นางมาละ นางมาละ นางจะส่งจุ่มตั๋วเก่าละ วันนี้นางได้หลับดีนี่ หลับอิ่มนอนอิ่มแล้ว นางจะส่งก๋านบ้านครูละสู รอผ่อเน่อ รอผ่อนะครับ สัญญาณบ่ดีกะ อู้ สัญญาณบ่ดีแหละ ปี้สุ สัญญาณบ้านครูบ่ดี เอาละ แหละ ปี้จิตต้องต๋าม อู้ เอาละ เอาละ สัญญาณดีหรือยัง สัญญาณดีหรือยัง ท่านผู้ดู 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 สัญญาณดีหรือยัง ท่านผู้ดูครับ สัญญาณดีแล้วเนาะ สัญญาณฝนดูดีเน่อ นั่นหันก่อ นะ ปี้สุตวย ปี้สุ ปี้สุมา ปี้สุ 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 นั่น 11 ปี้สุแล้วนะสู โอ้ จุ่มนี่มันจะมานัก เอา ดีละ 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 เอาละ มาแหมก่อ มาแหมก่อ แหม 1 นาทีอ๋อ แหม 1 นาทีอ๋อ 3 โมง 40 เดี๋ยวจะไปหมุนตะเวินตะเวินแล้วนะ 11 คนแล้วนะสู 11 คนแล้วนะ 11 คนนี่เอากี่คน หาร 2 11 หาร 2 ได้ 10 เอาหก ได้หกคน เอาละ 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 ใผตั๊กครูมา สวัสดีค่ะครู นี่คือจับใส่เลย ใผไปอยู่ตังนอก ใผซุ่มแล้วบ่สวัสดีครูนี่นะ เป็นนักเรียนต้องสวัสดีครูนะ ทักทายกันนะครับ พิมพ์ตุ๊กตุ่นตุ๊กตามาก็ได้นะ ใผอยู่ตังนอกบ่พิมพ์มานี่ระวังหื้อดี ถ้าครูปะตังนอกเลย ครูจะไม้ค้อนบุบหัวเลย ลักเต้นตวยกั๋นนะ เต้นก็เต้นฟรีนะ สอนก็สอนฟรีนะ ลักอยู่ตังนอก ส่งสติกเกอร์มา ใผอยู่ตังนอก ใผอยู่ตังนอกนี่นะ ใผบ่ทักทายครูนี่ เป๋นละอ่อนบ่ดีเน่อ เป๋นนักเรียนบ่ดีเน่อ ส่งสติกเกอร์มาหื้อครูเหียน้อยนึ่งก่าสู ส่งมาแล ใผตี้ยังบ่ได้ส่งหัวใจ๋ หัวจงหัวใจ๋ก็ส่งมา เข้าใจ๋ก่อ เป๋นนักเรียนตี้ดีต้องส่งมานะ เป๋นนักเรียนตี้ดีต้องส่งมา หมดเวลานะครับ มันมีเสือซุ่มมันอยู่ตังนอกปู๊น มีคนอยู่ตังนอกปู๊น กั๋ว กั๋วนะครับ ครูจับข่มขืนนักเรียนละ บ่ บ่ใจ้ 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 เอาเลย เขาเรียกว่าคลุมถุงชน อย่า คลุมถุงชนนะภิกษุ เขาเรียกว่าอย่างนี้เลย ไปจุ่มแล้วนะ ไปจุ่มแล้วนะ ปอ จบ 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 11 คน เอาหกคนเนี่ย เดี๋ยวก่อน ไปทำจุ่มก่อน ไปทำเกาะวง ไปทำกวางล้อกัน วันนี้ขออู้ภาษาเหนือนะครับ มันม่วนดี อู้ภาษาเหนือเนี่ยม่วนม่วน วงล้อมหัศจรรย์ เอ้ยเนาะ วงล้อ วงล้อสุ่ม เอ้ยนะสู มีจื่อด้วยนะ วงล้อสุ่ม เอ้ยวะ สุ่มแบบซื่อ เอ้ยวะ สุ่มชื่อ เอ้ยวะเธอ เดี๋ยวก่อนเนอะ เดี๋ยวก่อน จดจื่อก่อนเนอะ สตินะ ปี้นก ปี้ผา ฝนอ้อ เดี๋ยวก่อนนะสู ปี้นก ปี้ผา ฝน อ้อ นั่น ใผบ่มานี่จับใส่หมดนะสู โอ้ ปี้พิมพันธ์ หันก่อ มาละ หันก่อ ปี้พิมพันธ์ คนนึ่งใส่เลยนะ 12 นะ พิมพันธ์ พิมพันธ์นี่นักเรียนใหม่ เออ ปี้นกนวล หันก่อ นกนวล 13 นกนวลแล้ว หื้อสู มากะ มากะ นกนวล มากะ มาเลย เอากะ สวัสดีกะ ทักทายมากะ มากะ นั่น ปอละ ปอละ ปิดตี้ปี้ พอครูบอกว่าอัน 3 โมง 40 ปิดนี่นะ 3 โมง 40 ปิด เอาละ สวัสดีค่ะครู สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า อี้นะ ฮู้ครูน้อยไปกะสู รู้ครูน้อยไป <laughs> ปี้พิมพันธ์กับปี้นกนวลนะ นกไม่ว่างค่ะครู บ่ว่างจ้างนกเต๊อะ บ่ว่างจ้างนกนะครับ มีอบรม จ้างอบรมเต๊อะนะครับ ไปหื้อคนตี้อยู่อบรมปู้นนะ สอนก็ได้ บ่ว่างจ้างปี้นกเต๊อะ ครูจะหยิบใส่นะ บ่ส่งก๋านบ้านมื้อนี้ ส่งปี๋หน้า ปี๋ไหน ปี๋จะใค่ออกดอก ครูก็ตึงรอนะ ครูก็ตึงรอนะครับ มาละ มาละ จะไปฟัง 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 จะไปฟังเตี้ย จะไปฟังเตี้ย มีคนบ่กล้านี่ มีคนบ่กล้าสวัสดีครูนี่นะ มีคนบ่กล้าส่งตุ๊กตุนตุ๊กตามา กั๋วครูจับจื่อใส่นะ <laughs> บ่ถ้ากั๋ว บ่ถ้ากั๋ว บ่ถ้ากั๋วนะครับ อันก็ปี้นกนวลบอกว่า อัน ใค่หัวมามีอบรม อบรมบ่ใจ้ข้ออ้างบ่ เออ ฟ้าวแปลว่ารีบ จะไปฟ้าว อย่ารีบ อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบ ปี้นก บ่ต้องเอามาอ้าง อบรมบ่ต้องมาอ้างนะฮะ บ่น่าผ่าส่งสติกเกอร์เลย หันก่อ ส่งมาเต๊อะ ส่งมาเต๊อะ ดีก่ะปี้นก ไปอบรมแอโรบิกมันก่อ ไปอบรมไลน์แดนซ์มันก่อ ไปถามครูก่ะ ไปถามครูหมู่หั้นก่ะ สู ปี้มีโจทย์จะนี่นะ ครูหื้อก๋านบ้านมาอี้เนาะ อันมีท่านี่กับท่านี่ ออกแบบหื้อจิมเนาะ อี้ เผื่อจะได้ก็ได้ ปื้อ ไปฮู้ใด ไปฮู้จะใด เผื่อจะได้ก็ได้ อะเนาะ นะครับ ปี้จิตบ่ต้าเตื้อเน่อครู บ่ได้ บ่ได้ บ่ต้าเตื้อบ่ได้ จุ่มนี่นะต้องต้า แต่เต้นเนี่ย แต่เต้นนี่บ่ส่งเตื้อก็ได้ แต่จุ่มนี่ต้องจุ่ม 10 ต้องได้ตวย เผื่อหมุนกวางล้อมา บ่ได้ก็ได้เหรอ อาจจะบ่ใจ้ อาจจะบ่ได้ก็ได้นะ ปอละนะ 12 คนปอละ เออ 13 คน ตึกปี้นกนวล ปอละ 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 ฝน ตึกอ้อ ฝนอ้อ แล้วก็เดี๋ยวนะ ฝนอ้อ น้อมตุ๊ก อารยาจิต น้อมตุ๊ก อารยาจิต น้อมตุ๊ก อารยา ตุ๊กแล้วก็อารยา เดี๋ยวเนอะ เดี๋ยวเนอะ ตุ๊กแล้วก็อารยา ก็เดี๋ยว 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 ตุ๊ก อารยา จิต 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 มันบ่ได้ก็ได้นะ ปี้จิตอาจจะบ่ได้ก็ได้ มันหกคนก็หรอ แล้วก็ ย่าขวัญ ปี้ออนสุ ย่าขวัญ ปี้ออนสุ ย่าขวัญ อิงออน สุคน เดี๋ยวเนอะ เพื่อความรวดเร็วครูจะพิมพ์อี้ก่อนนะ พิมพ์พันธ์ นกนวล ครูจะพิมพ์จื้อเล่นๆ เนี่ยก่อน พิมพ์พันธ์ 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 นกนวล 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 ถ้าปี้พิมพ์พันธ์ ขอหื้อได้จื้อคนอื่นเต๊อะ สาธุ สาธุ ขอหื้อได้ปี้นกเต๊อะ ขอหื้อได้ปี้นกนวลนะ เมินนานเนี่ยปะกั๋นเตื้อ เมินนานเนี่ยหาปะกั๋นเตื้อ ถ้าปี้พิมพ์พันธ์ได้อี้นะ ครูจะไปหาแถวบ้านปู้นเลย บอกก่อนนะครับ สวัสดีอีกรอบครับครูทิ ครูทิมาจ้าหันก่อ กว่าจะได้ครูทิ ครูทิกะหาตักครูเนี่ย อันบ่อันนี้จะเอาครูทิแล้วนะ มาหมุนกวางล้อครับ ตรวันนี้ผ่อลอ เป๋นพืดเลยสู คนนักบ่นักนี่ ดอก หันก่อ คนหลายบ่หลายนี่ นี่ โอ้ บ่ต้าครูทิอะ ครูทิ ตะกี้ครูทิอยู่ตังนอก ครูทิอยู่ตังนอกนะ บ่ได้ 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 บ่ได้เอาครูทิอะ รอบหน้าก่อน รอบหน้าตี้ใผมา ใผมาสวัสดีก็จะจับใส่ จับใส่หื้อหมดเลย รอบนี้บ่ต้าเตื้อ รอบนี้บ่ต้า อ่ะ หมุนจ้ะ เอาหกคนนะ ฝนจดเนอะ ฝนเนอะ ฝนสะดวกจดก่อ เออ ฝนจดเนอะ ถ้าบ่ฝนก็อ้อนี่นะ อ่ะ หมุน เฮาจะไปกั๋นทีเดียวเลยนะ หกคนนะ ลุ้นก่ะ สู ลุ้นก่ะ วันนี้วันตี้ 29 แล้วเหรอ 29 ละ แหม 2 วันจะออกละ ไปแล้วเนอะ เดี๋ยวก่อน อ๋อ เออ อี หันอ๋อ อ๋อ ฝนจดเนอะ ไปนะ พับ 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 ทะระดัน ทัน ทัน ทะระดัน ทัน ทัน ทะระดัน ทัน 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 เธออย่าประมาทบ้านนี้นะ เธออย่าประมาทบ้านนี้นะ โอ้โห แม่ตุ๊ก แม่ตุ๊ก เธออย่าประมาทบ้านนี้นะ บ้านนี้เขามีของนะเธอ โห แม่ตุ๊กหนึ่งนะ ไป คนที่สอง ทันทะเรนทัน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 ทันทันทันทะเรนทันทัน เสียใจด้วยนะเพี้ยน ไอ้ฝน เสียใจด้วยนะเพี้ยน นะ เพี้ยนทำตุ่ม 10 นะเพี้ยนนะ รอบนี้แม่ 128 นะเธอ นะ ต่อไปคนที่สามจ้ะ ทันทะละเลนทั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 นทะละเลนทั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 น ย่าขวัญค่ะ โอเค ย่าขวัญค่ะ ไป ย่าขวัญค่ะ ไป ไป จบค่ะ อีกสาม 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 ทัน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  พี่สุจ้ะ พี่สุนะ พี่สุนะ เออ กี่คนแล้ววะ แม่ กี่คนละ สี่ใช่ไหม สี่ อีกสองนะ อีกสองนะ แม่ตุ๊กสอง ย่า ไอ้ฝนสาม ย่าขวัญสี่ พี่สุ สี่ พี่สุ อีกสอง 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 ทันตะระเรนทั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 นตะระเรนทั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 น บ้านนี้เขามากับดวงแล้วเธอ บ้านนี้เข้ามากับดวง บ้านนี้เข้ามากับดวง <laughs> ดวงจริง คนสุดท้าย สุดท้ายของจุ่ม 10 ลุ้นค่ะ ไปนะ สุดท้ายค่ะ ไป ทันทะละแลนทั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 น พี่นกอย่าจบ จบโอ้ย โอ้ย จบ 6ใช่ไหม 7 8 9 10 11 2 3 14 14เอากี่คนวะมาได้14นะ14 14เอา7อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง อีกคนนึงมันมี14คนอ่ะ ใช่ไหมวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 13เอา6ถูกแล้ว13เอา6 17เอา ถูกปะวะ โอ้ยร้อนร้อนโอ้ยหน้ามันหมดเลย 6คนโอเคอ่ะ6คนนี้ไปออกแบบมานะครับไปออกแบบมา ท่าบังคับนะท่าบังคับวันนี้ไม่มีอะไรมาก นะ ท่าบังคับวันนี้มีแค่ ปกติต้องเอา7มันต้องเอา7ป่ะ เอาไหมอีกคนนึงไหม อีกคนนึงไหมอ่ะ อีกคนใช่เนาะมันปัดขึ้นเนี่ย ใช่ไหม13 หาร 2ได้ 6.5 6.5 ปัดขึ้นเป็น7ใช่อีกคนนึง อีกคนนึงถูกละเราทำตามกติกาถูกละ ใช่มันต้องเอา7ใช่ใช่ไอโฟนโอ้ไม่งั้นนี่ คือ ปิดเลยอ่ะ อีกคนนึงอีกคนนึงจะได้มีเพี้ยนนะ พี่ออนอย่าเพิ่งไปยังไม่จบยังไม่จบค่ะนะครับสงครามยังไม่จบค่ะสุดท้ายจริงๆทันตระรันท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 ัน พี่น้อม โอ้ยไม่ได้เว้ยพี่พาไม่ได้ไออ้อไม่ได้ไออ้อไม่ได้หลายรอบละ เอ้ย จบ อ่ะ โอ้ อะ ถ้าวันนี้นะครับ เอารอด รอบ 10 จุ่ม 11 จุ่ม 11 จุ่ม 11 นะ พี่นอมดวงดีตลอด ใช่ คิดบวก พวกเราได้มีบล็อกที่แบบ พวกเราได้มีบล็อกแบบเต้นแบบ พัฒนาจะได้พัฒนาขึ้นไอ้พวกเนี้ยได้ไอ้ฝนได้พี่นอมได้ อย่างเงี้ยเราจะได้มี บันเทิงอ่ะ ใช่ไหมอ่ะวันนี้นะเป็น ท่าที่ไม่ได้ยากเลย เป็นท่าที่ไม่ได้ยาก เอาท่าง่ายๆนะ ก็รอดอยู่ดีใช่รอดอยู่ดีทำไมเธอมากับดวงวะ พี่ออนเธอมากับดวงมากฉันว่าเธอเก่งว่ะเธอเก่งมาก อ่ะไปดูนะถ้ามันจะซ้ำกันหน่อยเพราะว่าท่ามันมีไม่เยอะเนาะนะครับ ครูพี่นอมเต้นสวยใช่พี่นอมเต้นสวยนะครับถ้ามีไม่เยอะนะอ่ะทีนี้ ขอเป็น ท่านี้มันจะเล่นแล้วมันต้องออกหน้าหลังได้อะนะเอาลาติโนอีกรอบนึงลาติโนยังไม่เคยเนาะนะครับ เอาสองท่าอยู่นะ เอาลาติโน นะลาติโน โอเคเนาะนะครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะครับอีกท่าหนึ่งลาติโนเสร็จแล้วขอเป็น kick ball change มันจะซ้ำกันนิดนึงนะครับ แต่โจทย์ต้องไม่ซ้ำกับบล็อกที่ใครเคยได้ท่านี้นะลาติโนกับ kick ball change โอเคป่ะนะโอเคป่ะ เห็นว่า อะไรนะ เห็นว่าคนที่ได้อะ เขามีความสามารถถึงก็เลยให้แค่นี้ ยืนพื้นที่32 beat แต่32ครูบอกไว้เลยว่ามันสั้น นะจะเอามากกว่า32ก็ได้แต่ว่า32มันสั้น นะ จะออกแบบมาเป็นหน้าหลังก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่ว่าออกแบบมาเลยนะจ๊ะอ่ะมีใครบ้างอะที่ได้เดี๋ยวก่อนนะจดก่อน เดี๋ยวลืมใครที่ได้มาใหม่รอบนี้เนี่ย เป็นคนใหม่ส่งที่อยู่มาให้ครูด้วยนะครับคนที่ได้มีแม่ตุ๊กใช่ไหมแม่ตุ๊ก ฝน ย่าขวัญ ย่าขวัญอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปทวงการบ้านย่าขวัญก่อนพี่สุ พี่สุมารัวๆมารัวๆพี่สุจุ่มแปดพี่สุก็มาอารยาโอ้บ้านนี้เขามาดังบ่เฮ้ยอารยาพี่นกโอ้ยพี่นกก็มาแล้วมาแล้ว พี่นกก็มาแล้วพี่นอมโอ้ย เทพทั้งนั้นเลยอะ ระยองนี่กินเรียบ ระยองกินเรียบนะวันนี้ EP เนี้ยระยองกินเรียบ จุ่ม 10 มีลาติโน่กับคิกบอลเชงนะจ๊ะ ทุกคนไปก่อนแล้ว ขอบคุณมากเลยที่มาร่วมสนุกกัน สนุกมาก สนุกมากวันนี้ ลุ้นตรงอีหมุนนี่แหละเนาะ ลุ้นตรงอีหมุนนี่แหละ มันหมุนลุ้นดีนะครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณพี่นก ขอบคุณพี่พานะครับ ฝนอ้อ พี่นอมนะครับ แม่ตุ๊ก อารยา พี่จิตร ยาขวัญนะครับ พี่ออนนะครับ พี่สุ พี่พิมพันธ์ แล้วก็พี่นกนวลนะครับ ใครที่หลายๆ คนที่เข้ามาครูไม่ได้ทักทายใครขออภัยด้วยนะ ขอบคุณนะครับครูทิ รอบหน้าครูทิมาให้ไวนะครับ เดี๋ยวจะหยิบชื่อครูทิ เดี๋ยวมาใส่ด้วยนะครับ เราจะได้มีครูทิส่งการบ้านครูด้วยเนี่ย ไปก่อนแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า บ๊ายบายครับ